สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ ตอนนี้เรามีคอลเลกชันใหม่นะครับ ก็เป็นเลโก้นะครับผม LABUBU นะครับผมก็หลบลิขสิทธิ์นะครับเป็นลาโบโบนะครับผม Summer Holiday นะครับ ก็เป็นเหมือนแบบคอลเลกชัน กิจกรรมนะครับผม ตัวนี้เป็นกล่องที่หนึ่งนะเบอร์กล่องที่หนึ่งบนนี้นะครับผมก็ทั้งหมดเนี่ยจะให้สะสมทั้งหมด แปด แบบนะครับผมนี่แบบที่หนึ่ง จะเป็นเหมือนสนามแบบที่สองเป็นเหมือน เอ๊ดูยากนะผมสามเป็นแบบเล่นเจ็ตสกีนะผม สี่อันนี้ก็โห ดูยากเหมือนกันว่าจะเป็นอะไร อันที่ห้า อาบแดดนะผมอันนี้น่าจะเป็นแบบ ไปทะเลนะผมอันนี้จะเป็นพายเรือนะผมคายักอันที่เจ็ด มีหลังคานี่น่าจะเป็นตั้งแคมป์นะผมส่วนอันที่แปด โอเคไม่เห็นนะครับผมมา ก็เดี๋ยวเรามาแกะ ประกอบกันครับผมสำหรับตัว LABUBU ตัวแรกนะผมเป็นตัวสีเขียวนะครับ แกะออกมานะผมด้านใน โอ้โห งานหยาบนะครับไม่มีคู่มือมาให้นะผมแล้วก็ มีดูตรงไหนนี่ครับผม วิธีการประกอบดูตรงนี้นะผม ชิ้นส่วนให้มา ก็ใช้ได้เลยนะผมมาแกะกันครับ นี่ การประกอบเนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะ เอาเป็นว่าดู ด้านหน้าแบบนี้แล้วประกอบน่าจะเข้าใจ มากกว่าหรือเปล่านะครับผม มา ก็ดูนะครับในการวิธีการนะครับผมเริ่มนำสองชิ้นนี้มา ต่อกันแบบนี้นะครับแล้วก็นำ ตัวนี้ เข้าไปยึดครับ ให้แบบสองชิ้นนี้มันอยู่ด้วยกันนะครับผม นี่เรียบร้อย มาชิ้นส่วนนี้ เอาไว้สำหรับ ใส่ ธงนะครับผม ใส่ธงนี่ นี่ครับแล้วก็เสียบ ที่ ใส่ธงเข้าไปนะครับผม เสียบเสาธงนะครับ แล้วก็นี่ครับผมเป็น ธงนะครับผมใส่เข้าไปแบบนี้ นี่ ถัดมานะครับผม เราจะมาทำโครง หลังคากันนะครับปูพื้นแป๊บหนึ่งครับผมเนี่ยทำการปูพื้น ติด นี่ครับผมใส่ไปด้านหลัง นี่ เราจะทำ บริเวณตรงกลางเนี่ย ใส่อันนี้เข้าไปครับ นี่ ถัดมาติดดอก เข้าไปแบบนี้ อันนี้ก็ติดฝั่งนี้นะผม แล้วก็ ลูกบอลนะผม ลูกบอลหรือว่าเป็น เหมือนจะเป็น โอเค ลูกบอลนะครับ เพราะว่า รูปด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นสนามฟุตบอลนะครับผม ใส่ ส่วนนี้เข้าไปครับ นี่ ด้านบนนะผมมัน เหมือนเป็นโค้งนะครับ ก็ ทำการประกอบก่อนนะครับผม ติดแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็นำไปติด ขึ้นโครงนะผม ส่วนจุดขาวๆ อันนี้ใส่บริเวณด้านหลังครับ มา ประกอบเสร็จนะผม ถัดมาเราจะมาประกอบตัว LABUBU กันนะครับ ติดยากเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าลักษณะตัวมันจะออกแนวแบบกลมๆนะครับ ไม่ได้เป็นแบบเหลี่ยมๆเหมือนตัวเลโก้ทั่วๆไปนะครับผม ก็ ใส่มือเข้าไปครับ โอเคครับผม เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ ถ้า อยากให้มันเล่นใช่ไหมครับด้วยกัน ก็ตัว LABUBU เนี่ยสามารถถือธงได้นะผม นำธงมาถือในมือได้ ก็เสร็จสิ้นนะผม ไปยืนในสนามฟุตบอลก็ได้นะผม แบบนี้เลย นี่ ประมาณนี้ผมสำหรับตัวกล่องที่หนึ่งนะครับในคอลเลคชันใหม่เป็นคอลเลคชันของ LEGO LABUBU นะครับ อันนี้เป็นงานจีนนะผม กล่องราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ดู detail ละเอียดสังเกตไหมครับ ตัว LABUBU เนี่ยมันแบบห้อยเป็นกระเป๋านะครับผม แล้วก็ ชุดที่ใส่เนี่ยมันจะเป็นชุดลวดหรือเปล่านะครับผมเนี่ยไม่ได้แยกแบบกางเกงหรือเสื้อนะเพราะว่ามันเป็น แบบนี้เลย โอเคหน้าตานะผม หูนี่ครับมีการลงสี แต่ว่าด้านหลังเนี่ยไม่มีนะผมเป็นแบบ สีเดียวกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ผมสำหรับตัว LABUBU นะเป็นตัวแรกนะผมในคอลเลคชันนี้ก็ยังไงก็ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะผมเสร็จเรียบร้อยนะผมก็ยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY นะผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ตอนนี้ก็มีการสมัครสมาชิกนะผมก็สามารถสมัครสมาชิกมาได้เพื่อเป็นกำลังใจนะผมในการทำคลิปนะผมโอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมเจอครับ สวัสดีครับ